สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอันกาดบัณฑิต วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศเบื้องหน้าเบื้องหลังเวที น้องไรอันกาดบัณฑิต แสดงสดในงาน ISUZU Mini Smile Day ที่ลานสักอุทัยธานีเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาครับทุกคน บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความน่ารักอบอุ่นสนุกสนานเหมือนเช่นเคยครับ ก็จะมีบรรดาแม่ๆ FC ที่อุทัยธานีมาให้การต้อนรับน้องไรอันกาดบัณฑิตลูกชายแห่งชาติอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งตามที่เห็นในภาพเลยครับทุกคนแอดมินเข้าไปรับชมในคลิปเต็มๆที่บ้านนี้มีไรอันมาแล้วครับ สนุกสนานมากครับ อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านที่รักน้องไรอันกาดบัณฑิต ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ไม้นะผลไม้เท่านั้นนะไม่เอาผักนะครับผมที่มีเปลือกเท่านั้นนะ
เน้นว่าเปลือกครับ
สีแดง ที่มีเปลือกสีแดงผลไม้ที่มีเปลือกสีแดงนะใครตอบคนสุดท้ายมารับเสื้อเลย ถ้าใครจะตอบยกมือครับ รถตู้มาแล้วเอ้า เอากรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย ฮะ มะม่วงนะ
แม่ยังไม่ลืมเลยผมลืมเลย
มองแก้มมาโอ้อะไรที่ผมไม่เคยรู้จักผมก็รู้วันนี้แหละครับ
พร้อมมากๆเลยขอเสียงหน่อยครับพี่ปลอดภัยพี่แต่นั้นปลอดภัยนะ
ปลอดภัยครับพี่ลงไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมเอาละครับนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับนักร้องสุดหล่อของเราคุณไรอันกาดบัณฑิตครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย